พระวจนะของพระองค์เป็นโคมสำหรับเท้าของข้าพระองค์ และเป็นความสว่างแก่มรรคาของข้าพระองค์ พันธกิจบ้านพระคุณอุปถัมภ์คริสตจักรที่หนึ่งเวียงพร้าว เลขที่สองศูนย์หกหมู่หนึ่งตำบลเวียงอำเภอพร้าวจังหวัดเชียงใหม่ ขอเชิญคุณผู้ฟังติดตามรับฟังรายการ พระคำนำชีวิต โดยจะนำเสนอบทความหนุนใจและข้อคิดจากหนังสือพลังประจำวัน วันนี้เสนอเรื่อง สวัสดีทุกคน สวัสดีครับคุณผู้ฟังครับ รายการบทภาวนาธรรมพระคำนำชีวิตได้กลับมาพบกับคุณผู้ฟังอีกเช่นเคยนะครับ คุณผู้ฟังครับวันนี้พระวจนะธรรมของพระเจ้าเริ่มต้นที่เราได้ตั้งชื่อรายการของเรื่องราววันนี้นะครับว่าสวัสดีทุกคน นี่เป็นคำขึ้นต้นจดหมายฝากของอาจารย์ยอห์นในพระธรรมยอห์นฉบับที่สามที่ท่านได้เขียนไปยังคริสตจักรเขียนไปยังผู้นำของคริสตจักรที่นั่นและทักทายกับทุกๆคนในคริสตจักรนั้นนะครับดังนั้น เรื่องราวที่เราจะศึกษาร่วมกันวันนี้ก็จะเป็นการที่อาจารย์ยอห์นได้ บรรยาย ถึงความ มีน้ำใจกล่าวขอบคุณถึงความมีน้ำใจของพี่น้องในคริสตจักรที่มีจิตใจในการรับรองแขกในการต้อนรับ ครูผู้สอนหลักความเชื่อต่างๆอย่างไม่รู้จักเหน็ดเหนื่อย ซึ่งในคริสตจักรแถวรอบนอกแถวชนบทแถวบ้านนอกเราอะนะครับตอนนี้ก็ต้องยอมรับนะครับว่าเรายังมีเอกลักษณ์มีความเหนียวแน่นในเรื่องนี้พอดูเลยทีเดียว ซึ่งผมเองมีประสบการณ์นะครับ ครอบครัวพ่อเป็นผู้รับใช้พระเจ้า เป็นผู้นำในคริสตจักร ครอบครัวเราผมจะเห็นอยู่เป็นประจำจะมีผู้นำคริสตจักรในตัวเมืองนะครับแวะเวียนกันมาที่บ้านบางทีก็มีโอกาสได้พักที่บ้านนอนค้างที่บ้านและคุณพ่อคุณแม่ก็จะเป็นผู้ที่รับรองแขกเหล่านี้นะครับไม่ว่าจะเป็นเตรียมอาหารการกินเตรียมการรับรองสถานที่ต่างๆอยู่ตลอดเวลา ก็ขอบคุณพระเจ้าผมได้เห็นแบบอย่างชีวิตในการรับรองแขกในการต้อนรับผู้รับใช้พระเจ้าที่เข้ามาในคริสตจักรนะครับมาเพื่อดูแลงานมาเพื่อสั่งสอนมาเพื่อเทศนาและประกอบศาสนพิธีต่างๆในคริสตจักรตามกำหนดเวลาตามวาระ ที่เรามีกิจกรรมต่างๆในโบสถ์ของเราก็จะมีการเชื้อเชิญผู้นำผู้หลักผู้ใหญ่เข้ามานะครับไม่ว่าจะเป็นศาสนาจารย์ไม่ว่าจะเป็นผู้นำที่มาจากสถาบันจากพระคริสตธรรมหรือเป็นนักศึกษาที่มาฝึกงานอะไรก็แล้วแต่ ครอบครัวของเราก็จะมีโอกาสต้อนรับพี่น้องเหล่านี้นะครับดูแลตลอดเวลาซึ่งผมก็ได้รับการซึมซับ ความรู้สึกดีๆการเอาใจใส่การให้เกียรติกับผู้รับใช้พระเจ้า ซึ่งมันก็ติดมาจนถึงชีวิตของผมทุกวันนี้ดังนั้นเมื่อมีผู้รับใช้พระเจ้ามา แม้ว่าจะมีการดูแลเอาใจใส่ปรับเปลี่ยนกันไปบ้างนิดหน่อย ซึ่งแตกต่างจากสมัยก่อนนะครับที่ไม่มีโรงแรมไม่มีรีสอร์ทไม่มีที่พักเราก็จะจัดเตรียมที่พักต้อนรับรับรองผู้รับใช้พระเจ้าใน บ้านพักของศิษยาภิบาลห้องรับรองที่คริสตจักรหรือที่บ้านของสมาชิกที่มีความพร้อมในหลายๆด้านแต่ยุคนี้สมัยนี้นะครับแทบทุกหมู่บ้านแทบทุกตำบลทุกอำเภอเราก็มีโรงแรมมีรีสอร์ทที่จะให้ความสะดวกสำหรับผู้รับใช้พระเจ้า ผมเองก็มีโอกาสต้อนรับผู้รับใช้พระเจ้าหลายท่านเวลาท่านมาเราก็ไม่อยากที่จะให้ท่านลำบากกันนะครับอยากจะให้ท่านได้มีโอกาสพักผ่อนอย่างเต็มที่ แม้ว่าจะเป็นการพักที่โรงแรมที่รีสอร์ทก็ตามทีเพื่อที่ท่านจะมีกำลัง ได้รับการเลี้ยงดูอย่างดีได้รับการพักผ่อนเต็มที่และวิญญาณจิตของท่านก็จะเข้มแข็งสูงสุดพร้อมที่จะแบ่งปันพระคำของพระเจ้าให้กับพวกเราพร้อมที่จะเป็นพรให้กับพวกเราอันนี้เป็นสิ่งที่ผมรู้สึกนะครับว่ามันได้รับการซึมซับมาอย่างนี้จากครอบครัวดังนั้นครอบครัวผมก็แทบจะไม่ยอมนะครับถ้าหากว่ามีผู้รับใช้มาเราจะต้องดูแลจะต้องรับรองต้องเลี้ยงข้าวเลี้ยงอาหารเอาใจใส่ท่านเหล่านี้อย่างดีที่สุดเท่าที่เราจะทำได้เพราะถือว่านี่เป็นพรของพระเจ้าที่พระเจ้าประทานมาให้กับพวกเราแม้ว่าจะไม่ใช่มาแค่ถึงตัวเราคนเดียวแต่เป็นมาถึงพี่น้องในคริสตจักรในชุมชนทั้งหมดแต่เราจะออกตัวออกหน้าในการรับใช้ปรนนิบัติพี่น้องเหล่านี้เท่าที่เราจะทำได้อันนี้เป็นสิ่งที่ผมได้รับมานะครับและผมเชื่อว่ามีพี่น้องหลายท่านมีการดำเนินการแบบนี้มีการดูแลแบบนี้เหมือนกันในหลายๆที่ซึ่งแต่ละท่านก็อาจจะไม่ได้พูดไม่ได้โอ้อวดอะไร แต่ก็เราก็ทำอยู่อย่างสม่ำเสมอปฏิบัติกันอยู่แบบนี้นะครับ ซึ่งคริสตจักรในกรุงในตัวเมืองใหญ่ๆก็อาจจะ พลาดโอกาสหรือไม่มีโอกาสในการรับรองผู้รับใช้พระเจ้าเหมือนคริสตจักรรอบนอก ในปัจจุบันนี้นะครับเพราะว่าเรื่องอำนวยความสะดวกการเดินทางก็เช้าไปเย็นกลับเดินทางแค่ไม่กี่นาทีไม่กี่ชั่วโมงก็ถึงแล้วอะไรแบบนี้นะครับ แต่ที่ผมอยู่นี่ก็ไกลนะครับเดินทางไปกลับก็สองร้อยกว่ากิโลเส้นทางก็ไม่ค่อยสะดวกสักเท่าไหร่ดังนั้นเราก็จะเชื้อเชิญผู้รับใช้พระเจ้าให้มีโอกาสมาพักค้างคืนในชุมชนที่เราอยู่นี้ก็จะมีโอกาสอธิษฐานเผื่อกันรับประทานอาหารด้วยกันแล้วก็ให้ท่านได้พักผ่อนอันนี้เป็นภาพที่ผมนำมากล่าวนำมาแบ่งปันให้ท่านได้ฟังกันนะครับว่าความรู้สึกที่ท่านอาจารย์ยอห์นได้ส่งจดหมายไปถึงผู้รับใช้พระเจ้าไปถึงพี่น้องในคริสตจักรที่เป็นผู้นำที่มีน้ำใจในการรับรองแขกในการต้อนรับดูแลผู้รับใช้พระเจ้าในคริสตจักรท้องถิ่นที่นั่น ก็เป็นสิ่งที่ผู้รับใช้พระเจ้าผู้นำก็รู้สึกภาคภูมิใจในคนคนนั้นในครอบครัวนั้นนั้นที่เอาจริงเอาจังในการดูแลต้อนรับครูผู้สอนเรื่องราวของพระเจ้านะครับและนอกจากนี้ในพระธรรมของพระเจ้าที่เราจะได้เรียนรู้ด้วยกันวันนี้อาจารย์ยอห์นก็ได้มีการกล่าวตำหนิมีการบอกถึงผู้คนที่คอยขัดขวางงานรับใช้แจ้งถึงปัญหาว่าเคยมีคนนี้คนนี้คนนี้ได้มีท่าทีในการขัดขวางงานรับใช้โดยมีท่าทีของการมักใหญ่ไฟสูงหรือการไม่ยอมรับการไม่เชื่อฟังอะไรแบบนี้นะครับเป็นคนแข็งเป็นเหมือนกับว่าเป็นคนที่ไม่ยอมที่จะให้อาจารย์ยอห์นมีส่วนในการรับใช้ซึ่งก็เป็นการเปิดเผยเล่าพฤติกรรมต่างๆในช่วงเวลาที่ผ่านไปที่ท่านได้พบได้เจอที่นั่นให้พี่น้องที่รับจดหมายนี้ได้รับทราบรับฟังและนอกจากนี้ก็ยังมีการชมเชยผู้รับใช้พระเจ้าให้หลายๆคนได้รู้ว่ามีพี่น้องที่รักพระเจ้าแบบนี้อยู่ในคริสตจักรของท่านนะมีพี่น้องที่เรามองเห็นของประทานในการรับใช้พระเจ้าของประทานในการที่เขาจะปรนนิบัติรับใช้พระเจ้าเพราะฉะนั้นจง ช่วยกันเรียกใช้เขาให้เขามีโอกาสได้รับใช้ในคริสตจักรในพันธกิจบ้างเพื่อว่าของประทานที่พระเจ้าได้มอบไว้ในชีวิตของคนคนนั้นของพี่น้องคนนั้นจะมีโอกาสได้ แสดงออกมาและก็มีโอกาสได้ นำของประทานมาใช้ในการเสริมสร้างคริสตจักรเสริมสร้างพระกายในพันธกิจของพระเจ้าให้เข้มแข็งมากยิ่งขึ้นซึ่งในยุคนี้ผมก็เห็นนะครับว่าของประทานที่เราอาจจะมองข้ามไป สำหรับวัยรุ่นสำหรับเยาวชนถ้าบางคริสตจักรที่มีเยาวชนที่มีความสามารถซึ่งผมว่าส่วนใหญ่นะครับเด็กและเยาวชนในคริสตจักรก็จะเก่งในเรื่องการใช้โทรศัพท์มือถือใช้สื่อโซเชียลต่างๆเหล่านี้เพราะเขาเก่งมากถ้าคริสตจักรสามารถใช้ระดมความสามารถเหล่านี้ของเด็กๆนะครับเข้ามาใช้ก็จะเป็นผู้ที่มีส่วนร่วมในการไลฟ์สดในการถ่ายทอดในการบันทึกเสียงหรือในการแชร์แบ่งปันเรื่องราวของพระเจ้าที่คริสตจักรมีการจัดการนมัสการออนไลน์อะไรแบบนี้นะครับเด็กๆเยาวชนเหล่านี้ก็จะมีความรู้สึกว่าเขาได้ใช้ความรู้ความสามารถทักษะที่เขามีอยู่ในการร่วมรับใช้พระเจ้าอีกทางหนึ่งนำสิ่งเหล่านี้ให้เป็นพรและส่งผลให้เขามีโอกาสรับใช้พระเจ้าในวิธีการที่พวกเขาเป็นอยู่ก็จะเป็นสิ่งที่ดีด้วยนะครับอันนี้เป็นความคิดเห็นส่วนตัวของผมว่าเราน่าจะมีโอกาสกระทำในสิ่งต่างๆที่จะใช้และนำคนที่มีของประทานให้มีส่วนร่วมในการรับใช้พระเจ้าด้วยกันนะครับ คุณผู้ฟังครับพระวจนะธรรมของพระเจ้าวันนี้เรามาถึงพระธรรมยอห์นในฉบับที่สามนะครับเราจะศึกษาด้วยกันตั้งแต่ข้อหนึ่งเป็นต้นไปจนถึงข้อที่สิบห้าเลยนะครับ ผมจะอ่านให้คุณผู้ฟังฟังนะครับแล้วก็หนุนใจพี่น้องคุณผู้ฟังที่จะเปิดพระคริสตธรรมคัมภีร์อ่านไปพร้อมๆกับผมนะครับ พระธรรมยอห์นฉบับที่สามข้อหนึ่งถึงข้อที่สิบห้า มีเนื้อความดังต่อไปนี้ครับ จากข้าพเจ้าผู้ปกครอง เรียนกายอัสที่รัก ผู้ซึ่งข้าพเจ้ารักเนื่องในสัจจะ ท่านที่รัก ข้าพเจ้าอธิษฐานขอให้ท่านมีพลานามัยสมบูรณ์และเจริญสุขทุกประการอย่างจิตวิญญาณของท่านจำเริญอยู่นั้น เพราะว่าข้าพเจ้าปิติยินดีอย่างยิ่ง เมื่อพวกพี่น้องบางคนได้มาและเป็นพยานถึงชีวิตอันคงเส้นคงวาของท่าน ตามที่ท่านได้ประพฤติตามสัจจะนั้น ไม่มีสิ่งใดที่จะทำให้ข้าพเจ้าปิติยิ่งกว่านี้คือที่ได้ยินว่าบุตรทั้งหลายของข้าพเจ้าประพฤติตามสัจธรรม ท่านที่รัก เมื่อท่านกระทำสิ่งใดให้พี่น้องโดยเฉพาะอย่างยิ่งให้แก่แขกที่มาบ้านก็เป็นที่แสดงความภักดีของท่าน เขาเหล่านั้นได้เป็นพยานต่อคริสตจักรในเรื่องความรักของท่าน ถ้าท่านจะช่วยจัดส่งเขาเหล่านั้นให้สมกับที่พระเจ้าทรงใช้เขา ท่านก็จะกระทำดี เพราะเขาเหล่านั้นได้จาริกไปเพื่อรับใช้พระองค์และไม่ได้รับสิ่งใดจากคนนอกเลย ฉะนั้นเราควรอุปการะคนอย่างนั้น เพื่อเราจะได้เป็นผู้ร่วมงานกันในสัจธรรม ข้าพเจ้าได้เขียนบางสิ่งบางอย่างถึงคริสตจักร แต่ดิโอเตรเฟสผู้อยากจะเป็นคนใหญ่คนโตในพวกเขา ไม่ยอมเกี่ยวข้องกับเรา เหตุฉะนั้นถ้าข้าพเจ้ามาข้าพเจ้าจะเผยพฤติกรรมของเขา คือที่เขาพร่ำกล่าวใส่ความเราด้วยคำเลวทราม และเท่านั้นยังไม่สะใจ มีหนำซ้ำตัวเขาเองไม่ยอมรับรองพี่น้องเหล่านั้น และยังกีดกันคนที่ใคร่จะรับรองเขาและไล่เขาออกจากคริสตจักร ท่านที่รัก อย่าเอาเยี่ยงสิ่งที่ชั่ว แต่จงเอาอย่างสิ่งที่ดี ผู้ที่ทำดีก็เป็นคนของพระเจ้า ผู้ที่ทำชั่วก็ไม่เห็นพระเจ้า ทุกคนก็เป็นพยานให้เดเมตริอัส และความจริงเองก็เป็นพยานอยู่ในตัว ข้าพเจ้าเองก็เป็นพยานด้วยและท่านก็รู้ว่าคำพยานของข้าพเจ้าจริง ข้าพเจ้ามีหลายเรื่องที่จะเขียนถึงท่าน แต่ไม่อยากจะเขียนด้วยปากกาและน้ำหมึก ข้าพเจ้าหวังว่าจะได้พบกับท่านในเร็วๆนี้และจะได้พูดกันต่อหน้า ขอสันติสุขจงมีแก่ท่าน บรรดาสหายฝากความระลึกถึงมาอย่างท่าน ขอฝากความระลึกถึงมายังบรรดาสหายทุกคน คุณผู้ฟังครับพระวจนะธรรมของพระเจ้าที่เราได้อ่านผ่านไปนะครับผมเชื่อแน่ว่าเราหลายคนจะสัมผัสได้ถึงสถานการณ์เหตุการณ์ที่ยังคงเกิดขึ้นอยู่ในคริสตจักรในปัจจุบันนี้คล้ายๆกัน จะมีคนที่ไม่ยอมรับผู้รับใช้พระเจ้าบางท่านพอผู้รับใช้พระเจ้าบางท่านมีกำหนดที่จะมาเยี่ยมคริสตจักรจะมาสอนคนคนนั้นกลุ่มนั้นก็จะไม่เข้าโบสถ์บอกว่าติดธุระอะไรต่างๆซึ่งเรารู้ว่ากลุ่มนี้ไม่ชอบผู้รับใช้พระเจ้าท่านนี้ก็ไม่มาโบสถ์ในวันอาทิตย์นั้นอะไรแบบนี้นะครับและบางทีก็ยังไปยุแย่ให้พี่น้องที่ต้อนรับพี่น้องที่รับรองผู้รับใช้พระเจ้าบอกว่าอย่าไปดูแลเลยอย่าไปฟังเลยคนนี้เป็นอย่างนู้นอย่างนี้อะไรเงี้ยนะครับเหตุการณ์แบบนี้ก็เกิดขึ้นอยู่จริงๆซึ่งเรื่องราวนี้อาจารย์ยอห์นก็ตำหนินะครับว่าเราอย่าเป็นคนแบบนั้นอย่าส่งเสริมให้มีการสร้างความที่จะไม่แสดงความเคารพนับถือผู้รับใช้พระเจ้านะครับควรจะให้เกียรติผู้รับใช้พระเจ้าเพราะว่าเขาจาริกไปสอนพระคำของพระเจ้าพระเจ้าจะเป็นผู้จัดการเขาเองถ้าหากว่าเขาเป็นผู้ที่ไม่สัตย์ซื่อกับพระเจ้าไม่ใช่เป็นหน้าที่ของเราหน้าที่ของเราจะต้องหนุนใจเอาใจใส่และดูแลคนเหล่านี้ตามหน้าที่ตามบทบาทที่พระเจ้ามอบหมายเอาไว้ครับ คุณผู้ฟังครับถ้าเราดูในจดหมายฉบับนี้นะครับจะเห็นลักษณะมีการเขียนจดหมายเป็นมีความเป็นส่วนตัวใกล้ชิดมากกว่าฉบับก่อนๆหน้านี้นะครับ และถ้าเราอ่านดูคำขึ้นต้นจดหมายนะครับที่อาจารย์ยอห์นขึ้นต้นว่า จากข้าพเจ้าผู้ปกครอง ซึ่งเมื่อเราอ่านดูก็คงจะเข้าใจได้ไม่ยากนะครับว่าผู้ปกครองคนนั้นก็คืออัครสาวกยอห์นท่านนี้เองครับ ท่านก็กำลังเขียนจดหมายจ่าหน้าถึง คนที่ชื่อว่ากายอัสซึ่งเป็นเพื่อนที่รักของท่าน อาจจะเป็นเพราะว่า กายอัสนั้นได้เปลี่ยนความเชื่อมาติดตามมาเป็นคริสเตียนมาเชื่อพระเจ้าเหมือนยอห์นและประพฤติตามความจริงต่างๆกายอัสนั้นเป็นบุคคลที่มีคุณค่ามีคุณประโยชน์ต่อคริสตจักรมากเลยทีเดียวนะครับทั้งนี้เพราะว่าการให้ที่ยิ่งใหญ่ของเขาที่อยู่ในคริสตจักรที่เห็นผลที่อาจารย์ยอห์นกล่าวถึงชัดเจนนั่นก็คือการมีจิตใจต้อนรับ การมีจิตใจรับรองแขกการมีจิตใจกว้างขวางในการต้อนรับครูผู้สอนหรืออาจจะเป็นมิชชันนารีอาจารย์ผู้รับใช้พระเจ้าที่เดินทางเข้าไปในคริสตจักรนั้น นี่เป็นเรื่องที่จำเป็นมากเลยทีเดียวนะครับเพราะว่าในสมัยนั้นคริสตจักรยุคนั้นก็คงจะเหมือนกับคริสตจักรบ้านเราในอดีตนะครับที่พักอาศัยอะไรต่างๆก็ยังไม่เรียบร้อยยังไม่สะดวกพอนะครับดังนั้นจึงจำเป็นที่จะมีคนที่มีจิตใจกว้างขวางที่จะรับรองแขกรับรองผู้รับใช้พระเจ้าเอาไว้ในบ้านในเรือนของเขาเพื่อที่จะให้คนเหล่านี้มีโอกาสมาสอนพระคริสตธรรมคัมภีร์สอนสัจจะของพระเจ้าในคริสตจักร และเราต้องเข้าใจด้วยนะครับเหตุการณ์ที่บันทึกพระคำของพระเจ้าตอนนี้ในยุคนั้นยังไม่มีการบันทึกพระคัมภีร์ขึ้นมาเป็นรูปเล่มเหมือนที่เราได้อ่านวันนี้ดังนั้นผู้ที่จะสอนพระคำของพระเจ้าจะเป็นผู้ที่ได้รับการเจิมมีประสบการณ์และมีโอกาสได้รับการทรงนำจากพระเจ้าอย่างแท้จริงรู้เรื่องพระกิตติคุณเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเกี่ยวกับพระเยซูเกี่ยวกับความรอดของพระองค์จึงสามารถที่จะเป็นอาจารย์เป็นผู้สอนได้นะครับนี่จึงเป็นสิ่งที่จำเป็นสำคัญและเป็นเกียรติมากในการที่จะได้รับรองดูแลผู้รับใช้พระเจ้าผู้รับการเจิมเหล่านั้น ซึ่งบทบาทของท่านกายอัสจึงทำให้คริสตจักรของเขาและคริสตจักรอื่นๆนั้นสามารถได้ยินได้ฟังความจริงที่ถูกต้องตามพระคำของพระเจ้า ยอห์นเองท่านก็ได้รับรู้ในความรักความสัตย์ซื่อของกายอัสที่มีต่อความจริงทั้งโดยตรงและจากการรายงานการเล่าให้ฟังของคนอื่นๆดังนั้นจึงเป็นการดีที่จะยกย่องชมเชยพี่น้องคริสเตียนในคริสตจักรที่ทำความดีไม่ใช่เป็นการโอ้อวดอะไรแต่เป็นการให้กำลังใจคนเหล่านั้นที่จะทำให้เขามีความเข้มแข็งในการที่จะกระทำการดีที่เคยกระทำอยู่นั้นต่อไปและเขาจะได้เป็นตัวอย่างให้คนอื่นในการกระทำความดีต่อไปด้วยนะครับ อย่างไรก็ตามเหมือนที่ผมได้กล่าวไปแต่ต้นว่าอาจารย์ยอห์นเองก็ได้มีการกล่าวถึงบุคคลคนหนึ่งที่ชื่อว่าดิโอเตรเฟส เป็นคนที่น่ารำคาญเป็นคนที่ชอบทำตัวใหญ่โต ชอบทำลายกิจการงานที่อาจารย์ยอห์นได้ทำไว้แบบที่กายอัสได้กระทำคือในการต้อนรับแขกและยังขัดขวางห้ามไม่ให้คนอื่นทำตามและยังมีหนำซ้ำไล่คนที่กระทำการดีออกจากคริสตจักรไปด้วยนะครับ ทำให้คนไม่กล้าที่จะปรนนิบัติรับใช้พระเจ้าในคริสตจักรนี่เป็นคำตักเตือนที่อาจารย์ยอห์นได้ส่งไปให้กายอัสและพี่น้องในคริสตจักรได้รับรู้ถึงกิตติศัพท์ของคนคนนี้นะครับ คุณผู้ฟังครับบางครั้งการให้การต้อนรับผู้รับใช้พระเจ้าการดูแลการรับรองผู้รับใช้พระเจ้าการถวายเกียรติแก่พระเจ้าโดยการดูแลเอาใจใส่ผู้รับใช้ของพระเจ้านั้นเป็นสิ่งที่เราน่าจะกระทำที่ไม่ควรที่จะละเลยไม่ควรที่จะมองข้ามนะครับหนุนใจเราทั้งหลายที่จะแสวงหาโอกาสที่จะรับพรจากพระเจ้าอีกทางหนึ่งด้วยการปรนนิบัติรับใช้และมีจิตใจกว้างขวางเหมือนกับกายอัสในเรื่องนี้ที่เราได้อ่านผ่านไปเพื่อพระพรของพระเจ้าจะเกิดขึ้นทวีขึ้นในคริสตจักรในตัวเราและในสังคมชุมชนพี่น้องร่วมความเชื่อของเราครับ เอาละครับคุณผู้ฟังครับมาถึงช่วงนี้ผมจะขอนำรายการอำลาจากคุณผู้ฟังไปก่อนด้วยเวลาเพียงเท่านี้นะครับไว้กลับมาพบกันใหม่ในตอนต่อไป ขอพระเจ้าอวยพระพรปกป้องคุ้มครองคุณผู้ฟังทุกทุกท่าน สวัสดีครับ
โอพระบิดาในมหาสวรรค์ ขอพระนามท่านเป็นที่เคารพสักการะ ข้าทั้งหลายขอน้อมกายใจวาจา ต่อพระบิดา ตลอดเวลาทุกลมหายใจ และขอให้แผ่นดินในสวรรค์ ขอพระเจ้าท่านตั้งในโลกตามพระทัย ในสวรรค์แผ่นดินนั้นเป็นอย่างไร ก็โปรดทรงให้ มาตั้งในโลกเหมือนเช่นเป็นมา ขอพระองค์ได้ทรงโปรดประทาน ให้มีอาหารประจำวันเวลา และวันนี้โปรดปราณีการุณา ด้วยความเมตตาแก่มวลหมู่ข้ามีกินเหมือนกัน ขอทรงโปรดยกบาปโทษข้าพระองค์ ทั้งโลภโกรธหลงให้หมดสิ้นได้สุขสันต์ เหมือนข้านี้ยกบาปนี้พี่น้องกันเพื่อนบ้านลูกหลานยกให้ด้วยการยุติธรรม โปรดอย่านำข้ารับกรรมการทดลอง ให้พ้นจำจองสิ่งชั่วร้ายไม่คลายคลำ ผิดไม่หลงเชื่อมั่นคงในพระคำตามวิญญาณนำในทางชอบธรรมของพระบิดา ขออำนาจฤทธิเดชราชของพระองค์ ที่ทรงดำรงจัวกับกันในโลกา ชีวิตนี้จะเป็นที่ได้สักกา และชีวิตนาเป็นที่พึ่งพาชั่วนิจนิรันดร์ โอพระเจ้าข้าน้อมกล่าวกลมกราบทูล ขอความการุณได้ทรงโปรดประทาน สารพัดมวลข้าทาสหมายต้องการและพรสวรรค์ หมายต้องการอยู่ทุกเวลา ข้าทูลขอหวังคอยรอด้วยจริงใจ ตามนามพระทัยแต่จะโปรดเมตตา ข้าทูลขอต่อสมเด็จพระบิดาสิ่งที่ขอมาในนามพระบุตรพระเยซู